เก๋ไก๋เผยถึงเพลง ขอจองพี่ไว้ก่อน เป็นเพลงน่ารักและสนุกสนุก ฟังแล้วเพลินติดหู ซึ่งเพลงนี้ตนฟังครั้งแรกก็ติดหูเลย ความหมายต่างๆในเพลงแต่งมาดีมากๆ พอไปอัดเสร็จก็มีการมิกซ์ใส่ดนตรีเข้ามาก็ยิ่งน่ารัก ติดหูเลย เผยตอนอัดเพลงสำหรับตนไม่ยาก เพราะพี่ๆนั่งเป็นกำลังใจให้อยู่ ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงเท่านั้น เป็นการทำงานที่สนุก ตอนนี้เป็นศิลปินเต็มตัวแล้ว ซึ่งตนก็รู้สึกดีใจนะ เพราะวันนี้ได้มาโปรโมทก็ได้เจอพี่ๆ ดีใจที่มีเพลงของตัวเอง และเป็นเพลงที่เราอยากทำมานาน เป็นความฝัน เพราะตนโตมากับความบันเทิง ดูสื่อบันเทิง ทั้งเพลงละคร หนัง ดูแล้วก็อยากลองทำ เหมือนเวลาดูแม่ทำกับข้าว ตนก็อยากลองทำ ตอนนี้มีเพลงเป็นของตัวเองแล้ว
เราอยากทำเพลงที่มันน่ารักน่ารักสนุก แล้วก็ฟังแล้วมันเพลินๆอะไรเงี้ยเพลงติดหู
อืม อืม อืม
ก็ฟังครั้งแรกก็ติดหู แล้วเราก็เลยแบบ เอ้ยทำทำเพลงนี้เลย
อืม
เพราะว่าความหมายหรืออะไรพี่เขาก็แต่งมาทำทำมาดีแล้วอะอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ
อืม
พร้อม ก็ ถามว่าตอนอัดเพลงอะค่ะไม่ยากค่ะ
อืม
เพราะว่าพี่ๆเขาก็นั่งเป็นกำลังใจให้ <laughs> ยากไหม
เออ เออไม่ยากเลยอืมใช้เวลานานไหม
ไม่ไม่ยากค่ะไม่ใช่ใช่ มันคือการร้องเพลง
อืม
ประมาณสองชั่วโมงนะคะใช่
โอ้เร็วมากอืม
ก็ได้เป็นศิลปิน เต็มตัว
อืม
อืมรู้สึกว่า ดีใจนะที่ได้เจอพี่ๆ เรามาโปรโมทกับพี่ๆโปรโมทเพลง
ไม่ตอบคำถามหนีไปไหนไม่รู้เนี่ย
คือจะให้มันมีคำไม่กี่คำตอบแบบว่า
เออ
รู้สึกดีใจสิคะพี่
อืม
แล้วก็แบบได้มีเพลงแล้วก็เป็นสิ่งที่เราอยากทำเออตอบแบบนี้ก็ได้นะ
อืม ได้ใช่ไง
เออ เราชอบแบบฉีก
เออ
เราแบบ
เออ
ฉีก
ใช่แล้ว
ซองลูกอมกิน
เนี่ยเนี่ยไปอีกแล้ว
ออกแนวฉีกค่ะ
เออ เออไปเรื่อยเหมือนกันนะ
ใช่ไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก
เออ
ไม่การเป็นศิลปินเป็นความฝันของเรานานยังเก๋
เป็นความฝันใช่ความคือความฝันเหมือนแบบ
อืม
เราโตมากับความบันเทิงอะเราดูสื่อบันเทิงบ้านเราเราเห็น
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเพลงละครหนังและซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็รู้สึกอยากลองทำเวลาเราเห็นอย่างเช่นแม่เราทำกับข้าวอะอยากไปยืนดูทำเราเห็นอะไรเราบ่อยๆเราก็อยากทำอยากเป็นอยากอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า อืม
อืม
เก๋ไก๋เผยครั้งนี้ได้ทำเพลงของตัวเอง ให้คนมาฟังมาชอบเพลงของเรา ตนก็ไม่คาดหวังอะไรมาก วันหนึ่งเราสามารถฟังเพลงได้มากกว่าหนึ่งเพลง ตนก็คาดหวังว่าวันนั้นเขาจะฟังเพลงนี้บ้าง